หนึ่งสองสาม
กูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นิดนึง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 
ไม่ใช่ไอ้นี่มันบาดเท้ากูแล้วมึงหลอกกูมาทำอะไรแบบนี้นะกูไม่รู้เลย
ไม่ไหวแล้วกูอะ
จุกจ้า กูว่าไม่ใช่กิ่ง เฉียงตรงนั้นอันนั้น
อันนะหนึ่งสองสาม
อันนั้น เอ้ยเอากูกลับบ้าน
เรื่องที่ดังที่สุดคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพปะ
กูไม่ได้เล่น เอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Take me home อันนี้คือเป็นไงไปชิล
ไปชิลพาไปเที่ยวแบบเหมือนพาดาราเที่ยวอ่ะสบายสบาย
ชิล
รายการใหม่ อี พี สองแล้ว ผลตอบรับดีมาก อี พี แรก
ๆหรอ
อืมวันเราไปกับดาราเบอร์ใหญ่ก็เลยมีผู้จัดการมาด้วยผู้จัดการเฉียงๆนะครับ
บริการเฉียงเฉียงค่ะ
เป็นทริปแรกที่เราไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าวันนี้ไปเที่ยวกันแบบชิลๆอืม
เฉียงบอกว่าวันนี้พี่เฟิร์สมาได้กินข้าวจอยๆแบบรับลมบรรยากาศชิลๆ
อืม เออ ผู้จัดการเฉียงเป็นผู้หญิงนะ เสียงแหบเฉยๆ
นี่เหรอมึง
ฮะ
ใช่เหรอเฉียง
ใช่ที่นี่แหละ
ใช่หรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแวะแป๊บเดียว
กูว่ามันน่าจะพาเรามากินข้าวก่อน ไม่โดนนะ
โอ้สร้อยมุก สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียง ไปอยู่ไหนมาและนี่คือรายการเอากูกลับบ้านมึงรู้จักรายการเอากูกลับบ้านยัง
ยัง
คือ <laughs> เอาจริงปะกูยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะชิบหาย
ปกติคนจะคุ้นว่าพี่เขาอยู่ในคลอง
ใช่ใช่โอ้สวยเหมือนนางฟ้าเลยโอ้ยอุ้ยขนาดนั้นเลย
อุ้ย อุ้ย วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้างานกันดีกว่าเนาะเออ
ได้เดี๋ยวค่อยไปดูหน้างานกันว่ามีอะไรบ้าง มึงช่วยดูผู้จัดการมึงหน่อยดิ
อะไรก็ไม่รู้
ขอร้องเหอะ
คนไปหมด
มึงช่วยอย่าทำตัวเกินดาราได้ไหม
ไม่ใช่เอาชิปปี้กลับบ้านนะ เอากูกลับบ้าน
อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตรียมลากปลาลากปลาคือเราอวนอวนแล้วก็
อืม อยากลงไปลากด้วยอยากทำด้วยทุกอย่างเลย
ใช่ ไม่ใช่ก็เดี๋ยวให้ทำไงเพราะว่าคนงานไม่พอพอดี
อ่ะ มึงไม่ต้องมาทำหน้าอะไรแบบนี้เลย ละครที่มึงไปถ่ายในป่าดูโหดกว่านี้อีก ฝนตกแล้วทุกคน ชิปปี้มันบอกเฉียงไว้ว่าขออย่างเดียวเลยขออย่าเปียก โทษนะครับชิปปี้ไปไหนแล้วครับ สวัสดีฮะ กันแดดแล้วก็ต้องมีวิตามินกันแดดนะเรากินกันไปแล้ว ซื้อได้
มึงจะฉีดน้ำหอมทำไม ออกไปมันก็เป็นกลิ่นปลาอยู่ดี เอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Take me home.
มึงมึงหลบ โอ๊ย อุ้ย โอ๊ยกลัวอยู่
พร้อมลงน้ำยัง
อ่า
ลงน้ำยัง งั้นเอาเรือก่อนไหม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
กูไม่พร้อมลงเรือ กูไม่พร้อมลงน้ำ กูไม่พร้อมเปียก กูไม่พร้อมอะไรสักอย่าง
แต่ชุดมึงพร้อมนะ นี่มันเสื้ออะไรครับเสื้อกัน ยู วี ของเฉียงเฉียงตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว
กัน ยู วี ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวฝนจะตกด้วย
อืมกันละอองน้ำกันแดดกันลมกันทุกอย่างแล้วก็แบบพับเก็บง่ายแปดร้อยเก้าสิบ free size สั่งได้ตามนี้เลยนะครับ
อุ้ยแพงอ่ะ เอาไม่เผื่อลดเหรอ
ไม่ส่งฟรีไง
ไม่มีโปรโมชั่นเหรอ
ไม่มี
ตัดออก
มึงจริง มึงกูชอบเรือมาก
พี่อันนี้เรือจริงเหรอ พี่ให้หนูไปอันนี้จริงเหรอ
ไม่จมครับไม่จม
อันนี้หนูลงได้เลยเนาะ
มึงถ้าลงแบบเนี้ยตายหมด มึงความความแน่
เอาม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 าใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวกูนั่ง
เหยียบได้ครับไม่พลิกหรอก
ไม่พี่
ข้างล่างข้างล่างมันเป็นอยู่
โอ๊ย มึงทำอะไรกับกูเนี่ย
โอ๊ย มึงมันดีมากเลยอ่ะ
อะไรที่ดี
มันเป็น feel ที่ไม่เคยมาก่อนนะทุกคนนี่มันคือเรือนะ นี่เห็นไหมของจริงเขาอย่างนี้สบาย
ไม่ใช่เลยป้า
ทำไมดูชิวอ่ะ
เป็นยังไง
พี่ครับถ้าพี่โครงเคงกว่านี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อย่าเลย
เอ้ยเสียไม่เอา
ไม่ล้มครับไม่ไม่ยังไงก็ไม่คว่ำอยู่แล้วโฟมมัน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 ไม่คว่ำอยู่แล้วครับ
พี่พี่
อ๋อมันเป็นโฟมเหรอครับ
ใจกันเอียงไปข้าง
โอ้จริงด้วยมันคือโฟม
ฟอร์มันมีสิทธิ์หักได้นะคะ
มันหักเพราะมึงอะแหละ
คือตอนนี้ปลาเราโอบก็จะมีส่วนที่ว่าหลุดรอดออกไปอยู่ข้างนอกก็มีบ้างแต่ตอนนี้คือปลาเราโอบอยู่ในบริเวณนี้อยู่ภายในอวน
อ๋อนี่คือที่แบบพี่ๆล้อมเข้ามา
ก็คือใต้เนี้ยปลาทั้งนั้นเลย
ใช่
อ๋อตรงนี้คือแปลว่า
ว่าตอนนี้เราจะเราเรา
ทั้งหมดตรงนี้เป็นปลาหมดเลยเหรอครับ
ใช่เรายังมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวว่าถ้าเราโอบเขาตอนเขาเรื่อยๆเข้าไปเข้าไปในถุงจะเห็นปลาเยอะมาก
อ๋อในฐานะเจ้าของรายการเดี๋ยวลงก่อนก็ได้
ไม่พลิกหรอกจับกล้องเลย
โอ๊ย
เป็นไง
มือมัน มันนุ่มมันนุ่มมันมันมันยืนบนโมจิอ่ะ เร็วๆลงมาได้แล้ว
ต้องใจเย็นๆดิคือบางครั้งคนเรามันก็ต้องให้เวลาทำใจ
ไม่มีให้ลงอีกแล้วนะ
มึงหลอกกูมาทำอะไรแบบนี้นะ กูไม่รู้เลย
ขนาดมึงเป็นแขกรับเชิญอะมึงเพิ่งรู้อะ กูที่เป็นผู้จัดการนะ
มึงก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ก็เพิ่งรู้เพราะมึงเลย
ทดสอบอุณหภูมิ
มึงนึกว่ามึงลงจากกุชชี่เหรอ
มึงไม่ใส่ส้นสูงลงมาเลยล่ะ
ชิประวังนะเดี๋ยวกล้องตก
เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
ปลามันพ้นปลามันว่ายผ่าน
เก่งมากชิปปี้
แป๊บนึงโอเคเออมันนุ่มอ่ะ
นุ่มเนาะเหมือนเย็นบนโมจิ
คือตอนนี้เท้าก็อยู่อย่างเงี้ยนะ
พี่จับหนูลงด้วยได้ไหม
ได้ครับ
มันเป็นความสบายใจของหนู
เออจับจับค่อยๆจับหย่อนลง
ได้
ที่อย่างน้อยหนูยังมีพี่และเพื่อน หนูอะมาทำอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อะไรกูตกใจ ห่างปลา อีเจี๊ยพี่มาใกล้ๆกว่านี้หน่อย ฮับู
แต่ปลามันตกใจนะเว้ย
มึงอย่ากอดอย่ากอดกูกูจะกูจะกูจะ
มึง
มึงมันนุ่มๆนะ
มึงคือกูใส่ขาสั้นปลาโดนกูทุกจุดเลย
ทำไมปลามันไปออยอยู่ตรงนั้น ทำไมปลามันไปออยอยู่ตรงนี้
เออเออปลาโดนกูทุกจุด
อยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ ปลามันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อเพราะว่า
ปลามันมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ตอนนี้คือกูไม่รู้สึกเลยเว้ย
กูก็ไม่รู้สึกมึงน้ำตาคนไรอ่ะ
ครั้งสุดท้ายที่กูจะมาคลิปกับมึง
อีเฟิร์สมึงจำไว้นะรายการนี้แขกรับเชิญคือชิปปี้ ไม่ใช่มึงพี่วิเคยเห็น reaction ที่แบบ
ไม่เคย ไม่เคยเห็นแบบนี้
พี่ยุ้ยไลน์ได้เลยคนดูเป็นล้าน
อะไรอะไรมึง แล้วปลามันตามมาตรงเนี้ย ปลามันชอบมึงหรือเปล่า
ปลามันคลานตรงนี้
ปลามันเข้าเข้าไป
เข้าเหรอเข้าจริงเหรอ
เมื่อกี้มันผ่าน
ผ่านมันผ่าน
ออกไป มันผ่าน อุ้ยแต่มันนุ่มเหมือนโมจิจริงเนาะพี่
ใช่ใช่มันจะ
อะไรอะไรปลาผักถูด
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ ข้ามข้าม
อะไรอ่ะ
แล้วปลาอยู่นี่เยอะไหมแม่ดูให้หนูก่อน
หยิบขึ้นมาดิ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะนี่เดินเดินข้ามเลยเดินข้ามไปเลยเดิน
อุ้ยชี้อะไรวะเนี่ย
เออพี่
ข้ามไปเลย
อะไรอะไร
อ่ะอีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่งเข้าเออเออนั่นแหละเออได้ละ
แต่มันก็ไม่ได้แปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อีเฟิ น
เออนั่นแหละดึงให้สูง
ดึงให้เป็นกำแพงมัน นี่คืออะไรวะเนี่ย
มึงรู้สึกไหมว่าเรามาเป็นภาระเขานะ
เขารู้ตั้งแต่เราติดต่อมาแล้วว่าเราจะเป็นภาระเขา อุ้ยแปลว่าตอนนี้ปลาเต็มเลยใช่ไหมครับ เราไปจับปลาในนั้นไหม
อ่ะแสดงมันไม่ระเบิด
ไอ้เชีย เกือบแล้ว
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ที่มันเป็นหนามตรงเนี้ย
อ๋อ
มันแหลม
ครับ
แหลมที่มันจะทิ่มได้แล้วก็ตรงนี้ที่ทิ่มเราได้แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดเลยตรงข้างบนนะ
อู้เยอะมากเลยครับ
มันมันแหลมเป็นเห็นไหมมันเหมือนเข็มเลยอ่ะ
มีพันธุ์อื่นไหม
ไม่มีพันเดียว
ที่จับจับพันธุ์อื่นจับง่ายกว่านี้ไหมฮะ
ที่จับก็คือจับหัวมันก็ได้แบบ
อุ้ยขี้มันแตกครับขี้มันแตก
นะอ่ะ
มันกลัวขี้แตกเลย เฮ้ยมันกลัวขี้แตก
มันขี้อยู่ นี่จับ
เชฟ
ค่อยๆจับ
ปลามันขี้อยู่แล้ว
ใช่
อ่ะ
ปล่อยไปได้เลย
ชิปปี้ลองจับเร็ว
เราจับ
เออแล้วก็ออกเลย
ปล่อยได้เลยปล่อยได้ปล่อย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 
อ่ะอ่ะ
แล้วคลิปมีแต่เสียง
อุ้ย กระโดดเข้าอ้อม
ระวังนะระวังเราถือตรงนี้ไว้อ๋อ
เอา
เชี่ยปลาตัวใหญ่มาก
ไม้ สวิงอ่ะ ไม่ไหวแล้วกูอยู่ข้างในเหมือนอยู่ในสงครามอ่ะ ไม่ไหวแล้วกูอ่ะ แม่งโดนมาก
เราจับทุกวันเหรอครับ
พอปลาหมดถึงจะจับ
ปลาหมดข้างบนเงี้ยเหรอครับ
หมดที่ไปขายหน้าร้าน
อ๋อขายหมดแล้วค่อยจับใหม่
เนี่ยเราจะคัดไซส์ใหญ่
โหใหญ่มากอ้าวอ๋อเราคัดไปในนี้
ๆใช่
ส่วนอันนี้ปล่อยกลับ
อันนี้ปล่อย
อ๋อ
ปล่อยไปในบ่อนี่ยังเก่า
อ๋อ อ๋อนี่คือช่องว่างนี่ไง
อ่า
ช่องว่างอันไหนไม่ work ก็ปล่อย
ปลาตะเพียน ต้มเค็ม
ปลาตะเพียนต้มเค็ม
อืมเอาไปเลย อย่างอันเนี้ยเราเลี้ยงปลาใช่ไหมคะบางคนแบบว่าเออสงสารแบบอ่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะแต่ว่าการในการเลี้ยงปลาค่ะเราตั้งใจเลี้ยงตั้งแต่เขาตัวเล็กๆเราเลี้ยงอย่างดีแล้วพอเราเอาขึ้นไปเนี่ยเราไม่ได้เอาไปแบบไปทรมานนานคือเอาขึ้นไปก็ป๊อกเดียวก็คืออยู่ในจานคือเราก็จะรู้อยู่ว่าปลาเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะไม่ทรมานแล้วก็ศึกษามาบางครั้งนั้นก็อยากจะบอกว่าแบบขอให้เข้าใจเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ย
มึงว่าปลาโดนป๊อกนึงกับเอามึงลงมาแบบนี้ใครทรมานกว่า
อันนี้
อุ้ยมึงกูสงสารพี่เขา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่พี่ไปก่อนไปก่อนแป๊บเดียว อย่าเอากูมาทำอะไรแบบนี้กูขอดีลงานคุยกับเอเจนซี่คุยกับลูกค้าสวยๆสาวทำส้นสูง
ขึ้นก่อน
อ๋อโอเค หนึ่งสองสาม
โอ๊ยโอ๊ย
กูสงสารพี่ยุ้ยมากเลยอ่ะ
พี่ยุ้ยบอกว่ากูไลฟ์เด็ดรากบัวอะไรของกูก็ดีอยู่แล้ว
พี่ยุ้ย พี่ยุ้ย มันไม่ไปมันไม่ไปขาดูไม่ขึ้น
อะไร
อ่ะพี่ยุ้ยโยนปลาให้มันชิ้นหนึ่งเหมือนแมวน้ำอ่ะ นี่
ให้กูนั่งหน่อย
สนุกไหม
เอากูกลับบ้าน
Please take me home.
นี่แค่ อี พี สอง วานลูกค้าไม่ต้องเข้า
อุ้ยมึงมึงเป็นผู้จัดการมึงจะเอาเงินเดือนไหมอี
อ๋อไม่ได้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 
ดอก
ห้าสี่สามสองตัดใหม่ วอนลูกค้าทุกคนคะสนุกมากเลยอ่ะ เข้าเถอะค่ะ หนูอยากทำงาน มาก
ใครอยากให้พี่เฟิร์สเป็นแขกรับเชิญสัก อี พี หนึ่งคอมเมนต์ด้วย กูว่ามึงเหมาะอาจจะไม่แค่ช่องกูที่เชิญมึงแล้วนะมึงอาจจะเป็นดาวในช่อง YouTube หลายๆช่อง
งั้นติดต่อไปอยู่ไหนมาได้เลยค่ะผู้จัดการเฉียงรับผิดชอบเอง
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม
แป๊บเดียว
มึงกูว่าไม่ใช่จริง
เปิด บ้าต่อ โอ้
คืองี้นะ ชิปไม่ต้องมาก็ได้ First เฉียงก็พอ เอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Take me home.
ต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปเก็บ รากบัวไหลบัว นี่ที่นี่ดังขึ้นมาเพราะว่าพี่ยุ้ยและกะละมังและขาตั้งกล้องของเขา หุย ยุงเยอะมาก
ก็เขาถึงบอกให้รีบลงไง
รีบลงเร็วยุงเยอะ
เป็นไงมันจะมีต่อต่อปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เหมือนเดิม
เสียมึงรับก่อนดิ ไอ้อุ้ยโดนแทงไงโดนแทงไง
เอ้ยอะไรอะไร กูต้องช่วยมึงปะ
ช่วยอีสัตว์ มึง มันเหมือนโคลนดูดเลย
ก็กูบอกแล้ว
ไปไปไป
ใช่ใช่อันนี้มันยวบกว่าเมื่อกี้
ไปไปไปเพื่อนไปเลยไปเลยเพื่อนกูดูแลมึงเอง
มึงดูแลตัวเองก่อนเถอะ
สวัสดีค่ะชิบหาย
<laughs>
ไหลบัวกินไหม
นี่พี่เขาต้องไลฟ์แบบนี้
เฮ้ยมันขึ้นมาเป็นขาวๆงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพี่ไม่ได้ลอกเปลือกมันอะไร
ไม่ได้ลอกเปลือกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อสายบัวมันอ้าวแล้วแล้วอย่างอันเนี้ย
อันนั้นเป็นก้านอันนี้เป็นรากของมันค่ะ
ฮะ
ไปเลย
อ๋อไอ้ขาวๆนี้อยู่ใต้ดิน
ทิ่มเจ็บเฉย ใช่ขาวๆอยู่ใต้ดินอันนี้คือก้านมันค่ะ
โอ
อืม้ หนึ่งสองสาม
โทษทีโทษที
เฮ้
เอ้
ย
ย
เฮ้ยได้อ่ะ
มันได้มันโดนหัก
อ้าวผมได้แค่นี้อ่ะ
โถเชีย
มันขาด
อ๋อแปลว่าถูกทางแล้วแต่แค่ต้องเบามือใช่ปะ
ใช่เพื่อให้มันไม่ขาด
วิผมรู้แล้วว่าทำไมทุกครั้งผมเปิดมาเจอพี่แล้วผมพี่เป็นอย่างนี้ตลอดผมแล้วเหมือนกันพี่พี่ดำเร็ว
อุ้ยอันนี้มันบาดมึงมึง ใช่
เราจะได้มี
ใช่มันบาด
อ่ะหนึ่งสองสาม
เราดำพร้อมกันหนึ่งสองแล้ว
เนี่ยแหละผมมันถึงเป็นแบบนี้ มาดิติ เออเก็บไหล
มึงเมื่อกี้มึงเห็นปลาตีนปะ
มึงมันใหญ่มากเลย มันใหญ่อ่ะมันแข็งอ่ะ พี่ยุ้ยมันแข็งอ่ะ
มันใหญ่และแข็งไหน
มัน มันใหญ่มันยาวมันหนามันแข็งอ่ะพี่ยุ้ยมันต้อง
อะไรไหนไหนเดี๋ยวดูไหนมามาไม่ต้องไหน ไอ้ลงทำไมล่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวพี่ยุ้ยหายไปไหนแล้ว
มึงลงมาดูไปช่วยดู คนไปช่วยเขา
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ยากนะ
มันใหญ่ไป
ห
มันลึ
ู
อ๋อ
กมาก
กูนึกว่าทอแป๊บ
มีแต่ฟองอากาศ
แต่ถูกถูกก้านละ
ถูกกันแล้วใช่ปะ
อุ้ยอากาศจะหมดละ
จริง
อุ้ยขาด ขาด
มึงได้อะไรมา
มึงเอามาทั้งต้นเลยนะมึงไม่เอารากมาเลยอะ
เชี่ยอะไรเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวจะ ดำเก็บสายบัวนะชิปปี้หนึ่งสองสาม นิดนึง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 
ไม่ใช่ไอ้นี่มันบาดเท้ากูแล้วก็
หนึ่งสองสาม
อุ้ยไอ้นี่ที่เรากินได้ไงเม็ดบัว
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเม็ดบัวป่ะคะเดี๋ยวเอาเม็ดบัวให้
อันนี้เอาไปไหว้พระ
อยู่ในนี้เหรอคะ มึงกูเจ็บ
พนมมือ
ไม่เอา
พนมมือเร็ว
ไม่เอา
เอ้ย
เฉียงตรงนั้นอันนั้น
อันนั้นหนึ่งสองสาม
อันนั้น แล้วมึงมาไหว้อะไร
ใช่ไหม
ใช่
ถูกแต่มันแก่
อีเหม็นมากอ่ะ
มึงเอาต้นนี้
อ่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ช่างแม่ง หนึ่งสองสาม โอ๊ย หักหมด
มึงมัน มันถูกแล้วแต่ว่า
ขอทางออกซิเจนหน่อย อันนี้คือ รากบัว ชอบมากตอนเด็กๆไม่รู้มีใครรู้จักไหม
อืม ยังมันแบบ มันอร่อยมันมัน
มันดูแพงขึ้นเลยอ่ะพอกินมึงกินอ่ะ
ตอนแรกไม่กล้ากินเพราะว่า
กลัวรูใช่ปะ
ตอนไปถ่ายละครอ่ะคือพี่เขาบอกกินได้กูไม่เชื่อว่ากินได้ตอนนั้นกินสดๆได้เลยก็คือมันจะเป็นเม็ดอย่างงี้ใช่ปะ
แต่เรามากินสดๆใน
อ่ะมึงลอง เดี๋ยวกูกู
อืมอุ้ยมันหวานมากเลย
มันควรจะมันๆนะ
ไม่อันนี้หวานมึงลองกินดูดิ
จริงเหรอเหมือนนั่งชิลอยู่พูลวิลล่าแต่ข้างหลังเป็นสวนบัว
กูถามจริงแล้วต้องนั่งกินบัวอยู่ตรงนี้ <laughs> จริง มึงคิดว่าตรงนี้เป็นพูลวิลล่าหรืออะไรอะ
เราจะกินจนกว่าจะอิ่ม ตั้งไว้หายไป
ไม่ไม่ไม่
เจอแล้ว
มึงรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่ใช่ทะเลไงมันอยู่แค่นี้กูตั้งไว้ อ่ะกลับกันเถอะ อะไรวะเนี่ย
ไหลบัวมาจ้า
มึงตะคริวตะคริวกินนิ้ว อย่า ตะคริวโอ้โอ้ my god โอ้ my god
ได้ยัง ถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ย สภาพ
เอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Take me home.
อ๋อส้มตำไหลบัว
อ๋อส้มตำ
มือเล่นละครเยอะมากนี่ใช่ปะ
ไม่เยอะกูรับคือกูเป็นคนที่เล่นละครน้อยมากกูเป็นเป็นคนที่เล่นละครปีละเรื่องเอง เพราะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้เป็นคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินฉะนั้นกูจะไม่ยอมเหนื่อยขนาดนั้นอะ
เรื่องที่ดังที่สุดคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพปะ
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น
กูไม่ได้เล่น
คือเรื่องแรกที่กูเล่นคือ Sixth Sense
แป๊บนึงนะ กูเราจะพูดเลยว่า กูดูมันจาก Sixth Sense
นี่นี่ Chat จี พี ที บอกอะไรมึงเนี่ยเฉียง
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ กูงงเลยอะมันไปเล่นตอนไหนวะ กูว่าก็ไม่ใช่ว่ากูไม่ดูมึงนะ
เออ เอาใหม่ คือเล่น Six Sense ก็คนดูเยอะมาก แล้วก็มาเรื่องที่สองก็คือสุดแค้นแสนรักก็คนดูเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเรื่องแรกเป็นตัวร้ายใช่ป่ะเรื่องที่สองก็คือเป็นนางเอกเลย ก็คือก็โอ้ก็เป็นคนโชคดีอะมึงเอาปะ
อืม
ไม่ค่อยชอบเวลาที่คนบอกว่าเป็นดารากูรู้สึกว่าเป็นนักแสดงอะ
เพราะพลอยไม่ใช่นางเอกพลอยไม่ใช่นางร้าย
พลอยไหนอะ
พลอยเชอร์มานไง
เอ้า
พลอยไม่ใช่นางร้าย และพลอยก็ไม่ใช่นางเอก แต่พลอยเป็นนักแสดงค่ะ
เกี่ยวอะไรอะ
คือมึงก็เป็นดาราที่แบบดังระดับหนึ่งมึงเคยมองขึ้นไปข้างบนแล้วแบบทำไมกูไม่ได้เป็นแบบเขาหรือกูอยากจะเป็นแบบเขาปะมึงเคยรู้สึกอิจฉาในการชีวิตก่อนการเป็นดาราปะ
ไม่เลย ไม่เลย คือกูอะคือพูดตรงๆว่า กูอาจจะพ่อแม่กูสอนมาดี คือพ่อแม่กูอะคือบอกว่ามองถ้าเราแบบมองมองคนที่สูงกว่าแล้วก็อยู่ต่ำกว่า ถ้าเกิดคนมองคนที่อยู่ต่ำกว่าแล้วก็จะอยู่สูงกว่า กูไม่ได้อยากอยู่ในจุดที่แบบโคตรดังอะไรเงี้ย คือกูโอเคกับจุดที่กูเป็นอยู่เพราะกูเป็นคนที่แบบมี space อะ
อืม
กูแบบชอบความส่วนตัว กูไม่ได้ต้องการที่แบบเฮ้ยทำอะไรก็แบบอึดอัดอะ
แต่กูอยากรู้ที่สุดคือ
อืม
อยู่ในวงการมานานกูรู้จักมึงรู้สึกว่ามึงเป็นคนอย่างที่มึงบอกว่าสบายสบายง่ายๆเป็นคนแบบ positive เป็นคนแบบไม่ toxic
อืม
มันต้องมีแกนความคิดหรือความเชื่อมึงมีสิ่งนั้นคืออะไร
คือกูเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นรับรู้ energy เร็วมั้ง ถ้าใครที่รู้สึกว่า toxic หรืออยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบอึดอึดอัดอ่ะ
อืม
กูเหมือนจะ fade ออกมา
แป๊บเดียวไปเลย
แป๊บเดียวไปเลย ฉะนั้นคนที่อยู่ในชีวิตกูอ่ะ กูก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นคนที่กูเลือกแล้ว แล้วใครที่อยู่ในชีวิตกูอ่ะ กูไม่เคยหวังร้ายกับเขาเลยมึงนึกออกปะใครที่เป็นเพื่อนกูถึงแม้ว่า
อืม
กูอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดเยอะไม่ได้เป็นคนพูดเก่งอะ
อืม
แต่กูแบบกูหวังดีกับทุกคนอะอ่ะแล้วมึงอะ core ของการใช้ชีวิตมึงคืออะไร แบบแกนแกนแกนหรือแกนวะ
อยากมีความสุขทุกวัน เพราะว่ามันไปถึงจุดที่พังจากความสัมพันธ์ทั้งหลายแล้วตัดสินใจลองอยู่คนเดียวแล้วมันอยู่ได้แบบนานๆแล้วมันมีความสุขมาก
อืม มีความสุข
มีข้อเสียก็คือพอช่วงที่มีความสุขน้อยลง
อืม
ก็จะคิดว่าไม่โอเคแล้ว
แล้วมันทำได้จริงๆเหรอใช้ใช้ทุกวันให้มีความสุขอะ
มึงไม่ได้มีความสุขทุกวันเหรอมึงพูด happy ขนาดนั้น
กูไม่ได้มีความสุขทุกวัน บางวันกูก็รู้สึก down คือพูดตามความเป็นจริงกูไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขทุกวัน แต่ว่าแค่วันหนึ่งมีความสุขในสองวิสามวิกูก็ถือว่ากูโอเคอะคือแค่กูไม่ได้เศร้าทั้งวัน หรือว่ากูรู้สึกว่ากูไม่ได้ fail ทั้งวันก็โอเค แล้วมึงกลัวป่ะว่าแบบวันหนึ่งอะ ที่มึงแบบชอบมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากๆแล้ววันหนึ่งมึงจะแบบ มึงจะเลือกอยู่กับตัวเองมากกว่าอยู่กับคนอื่นแบบว่าแทนที่จะมีคู่อะ
ก็ครูไม่มีไงแล้วครูก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
ไม่แต่ตอนนี้วันนี้มึงอายุเท่านี้เอง
การมีใครสักคน แล้วร้องไห้ทุกวัน น่ากลัวกว่าเยอะ
แต่แต่ว่ามึงถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่มึงเจอคนที่แบบเป็นคนของมึงจริงๆอะมึงจะไม่ต้องพยายามอะไรเลยเว้ยคือกูไม่พยายามอะไรเลย
กูก็คิดอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะสองเดือนแรกพอเดือนที่สามก็ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป
ก็ งั้นก็ไพ่ผ่านเดือนที่หกไปก่อนแล้วกัน
หกเดือนแรก
หกเดือนแรกมึงกับมันก่อนเลย
แล้วใครจะมาอยู่กับมึงให้มึงตั้งหกเดือน
หกเดือน หกเดือนแรกกูทำตัวแย่มากเลยนะกับแฟนกูอะกูแบบ
จริงเหรอ สันดานต่ำเลยเหรอ
อยากกินอันเนี้ยตื่นมาต้องได้กินต้องมาส่งที่บ้านแบบถ้าเกิดว่าไม่มาส่งไม่ต้องมาคุยกันคือแบบกูเยอะใส่เลยแต่ว่า
จริงเหรอ อ๋อเพราะว่ามึงใช้หน้าตาในช่วงแรกเนาะให้เขาหลงก่อน แรกๆที่มึงบิชชี่ใส่เทสเหรอ
อยากรู้ว่าทนได้นานเท่าไหร่อ่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วมันแล้วพอวันหนึ่งมึงกลับมาเป็นนางฟ้าเขาไม่งงว่ามึงเป็นอะไร
ถ้าวันหนึ่งที่มึงชอบเขาหรือรักเขาแล้วอ่ะมึงก็จะไม่อยากทำตัวไม่ดีใส่เขาเว้ย
แล้วถ้ากูดีตั้งแต่แรกเพราะกูเป็นคนดีจริงๆแรกๆมันก็ดีใส่เพราะมันปลอมใส่แล้วหลังๆมันกูต้องทำไงก็กูดีไปแล้วอะ
อืม ก็ก็มึงก็เลิกอย่างนี้ไง
โอ้โห
ไม่หรอก
กูจะไปฝึกเป็นคนแล้วแล้วสรุปวันนี้ happy ไหม
happy
วันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เรียนรู้ว่าการที่ลงไปที่โคลนอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นถ้าไม่ได้ทำอาชีพเนี่ย
และนี่คือเอากูกลับบ้านอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมาต่อครั้งหน้าพิมพ์มาด้วยนะครับถ้ากระแสดีอยากกลับมาไหม
กลับมาได้ แต่อยากไปเดินป่าแบบไปล่องแก่งหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าวันนี้มึงไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไร
ที่แบบสนุกสนุก ไม่ทุกข์ทรมานเพราะว่าถ่ายละครทุกข์ทรมานกว่านี้เยอะ
โอเคบ๊ายบาย
Don't forget to like, comment and subscribe to this channel. Bye.
ต้องมีซับไหม
ก็ซับไปแล้วไง
ปิดกล้อง
เอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Take me home.